โอเคครับ วันนี้ Foodsenjoy จะมาทำสปาเก็ตตี้สเต็กแฮมหมูผัดขี้เมานะฮะโอเค วันนี้เราจะเตรียมเครื่องดังนี้ก็มีตัวสเต็กแฮมหมู กระเทียม ใบโหระพานะฮะมีหอมใหญ่นะฮะมีมะเขือเทศ พริกแดงนะฮะแล้วก็ชีสเค็ม ก็เครื่องเคียงที่เราจะใช้ที่เป็นปรุงรสชาติก็มีเครื่องปรุงก็มี พริกไทยป่น ผมจะใช้ เขาเรียกว่าเพสโต้หรือว่าใบโหระพาที่ป่นนะฮะที่เก็บไว้นะฮะมันมีขายในห้างโอเคแล้วก็มีออริกาโน มีไทม์นะฮะเพื่อความหอมบอกกลิ่นฝรั่งกับไทยปนกันแล้วก็มี อีกอย่างนึงก็คือนี่ง่ายๆนะฮะ ก็คือตัวน้ำมันหอยนิดหนึ่งโอเคแล้วก็เส้นสปาเกตตี้อันนี้ก็คือเราได้อุ่นไว้เรียบร้อยแล้วจะทำไว้ประมาณ 10-15 นาทีต้มไว้นะฮะโอเคแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำ เริ่มทำกัน โอเค ผมเริ่มใส่ชีสก่อน ให้หมดเลย นะ เพราะเส้นมันเยอะ คอยให้ ชีสเค็มละลาย โอเคนี้ผมเอา สเต็กแฮมหมู ใส่นะครับ โอเคกลิ่นเริ่มหอมแล้ว ทีนี้ผมใส่กระเทียม เอาไปเลยเอาให้หมด นี่ผมใส่ หอมหัวใหญ่ พริกสดเข้าไปเลยแล้วก็ มะเขือเทศ คลุกให้เข้ากัน สีสันน่าทาน ง่ายๆครับทำทานที่บ้าน ชีสมันละลายให้หมดนิดนึง เพื่อจะพร้อมเตรียมสำหรับใส่เส้นมันจะได้ไม่ชีสจะได้ไม่เกาะตัว โอเคทีนี้ผมใส่เส้นสปาเกตตี้ เข้าไปเลย เส้นมันทำ อุ่นนานนิดนึงนะฮะ ให้ไปเสร็จน้ำโอเคแล้วก็ออกได้เพราะมีชีสช่วยทำให้ เส้นมันคลายตัว ทีนี้เราจะเพิ่มความหอมของมัน ที่ตัวโหระพา บด ที่เขาทำไปแล้ว ผมใส่ไปแค่ช้อนเดียว เพราะยังไงต้องใส่โหระพาขอเติมอีกนิดนึง เพราะว่าเส้นมันเยอะ เยอะไปนิดนึงก็จะเละหมดนะ ขอเอาทิชชู่ ที่ผมใส่น้ำมันหอยนิดนึงเพื่อความเป็นไทย ไม่ให้เส้นมันติดกันด้วย มันช่วยให้รสชาติ ดีขึ้น นะฮะ ผม ใส่ตัวออริกาโน่โรยด้วย นี่จะเป็นสูตรผมเองนะครับรสชาติมันจะจัดจ้านแล้วก็ใส่ใบชาม แล้วก็ไว้ใส่ พริกไทยป่น เพราะมันเป็นผัดขี้เมามันก็ออก รสชาติที่ค่อนข้างจะ รสจัดนิดนึง หอมครับหอมมาก โอเค นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมจะใส่ โรย ใบโหระพาเข้าไป วางให้หมดเลย ตอนนี้โหระพานี่ก็โรยความร้อนแป๊บเดียวก็จะสลบละ โอเคทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ โอเคค่อนข้างเยอะ นะฮะ โอเค ที่ผมก็มี ใบโหระพาที่เตรียมไว้ ที่เหลือหน่อยนะฮะ นี่ ก็อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับสปาเก็ตตี้สเต็กแฮม ผัดขี้เมานะฮะโอเค ขอบคุณครับสำหรับ